เก้าหมดแล้ว
เนมสวยโอ้ย สวยติดรับสามแต้ม โอ้โหสลับสีชวีวัน โอ้ โห ฮอต สวยเอออย่างนี้ดิ โอ้โหสลับสีชวีวัน โอ้โหชี้วางเข้ามา นั่นแหละโอ้โห โอ้โหชี้จะยอม
นี่นี่
เออ ของแท้ สวยติดรับสามแต้ม คอสโอ้โหสามแต้มเลยว่ะ ยกข้ามเลยโอ้โห สุดยอด คอสโอ้โห สวยเก้า เสือเนม เสือเนมเฮ้ยติด
เก้าหมดแล้ว
เนมสวยโอ้ย
อ้าวแป๊ะปัง
นี่ติด เนมโห ได้แล้ว โอ้โหสองแต้ม สวยเอออย่างนี้ดิ เต็มโอ้โหลูกนี้ ดีโอ้โห จีโอ้โหสกูถอยไกลครับ นั่นแหละ โอ้ โห ฮอต ดีติด โอ้โหสวยครับ
ดันอย่างนี้
ติด สวย อือหือวันนี้มีแต่โหดเลยเปลี่ยน